สวัสดีค่ะเพื่อนๆน้อยทำสวนจ้า วันนี้พาเพื่อนๆมาดูมะม่วงหาวมะนาวโห่ ที่แม่น้อยได้ตัดแต่งกิ่งเอาไว้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นชายคาบ้านนะคะเพื่อน นี่ชายคาค่ะ เห็นไหม แล้วทีเนี้ย เขาจะได้รับแสงแดดช่วงโน้นค่ะ นิดนึงแล้วก็ลงมาที่ รั้วเห็นไหมคะ แล้วก็มีบักกอ บักกอตั้งอยู่ ขนาบซ้าย ฝั่งนี้ก็ มีมะเขือพวง เขาก็เลยไม่มีไม่มีลูกนะคะ ตรงนี้จะไม่มีลูกไม่เป็นไรค่ะ ใบก็เอาไปเคี้ยวนะคะสำหรับรักษาโรคปอดเนาะเคี้ยวใบ ตรงนี้มีลูกค่ะ ด้านบนมีลูก เดี๋ยวไม่น่าจะเก็บกินสักลูกนะคะ เขาบอกว่ากิน มะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วจะเสียงดีนะคะ เสียงใส เดี๋ยวลองดูนะคะ เพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เขาจะมี เขาจะมียางนะคะ เขาจะมียาง เขาบอกว่ายางนี้ก็เป็นยาเนาะ เราจะกินไปทั้งลูกนี้นะคะ ทั้งยางทั้งเมล็ด มี มีคุณสมบัติทำให้ มีสรรพคุณทำให้ ขับเสมหะนะคะ ขับเสมหะแล้วก็ เหมือนถ้าเวลาเราแบบ เจ็บคอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินตัวนี้จะช่วยได้นะคะ เดี๋ยวลองกินดูซิ กินแล้วจะเสียงดีจริงๆหรือเปล่า อืม ทั้งเปรี้ยวทั้งฝาด ยอดอ่อนนี้ คนที่เป็นโรคปอดนะคะ วัณโรคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินเคี้ยวกินบำรุงปอดนะคะ ถุงลมโป่งพอง เคี้ยวกินวันละ สาม สี่ ห้า ใบ แล้วแต่ใบเล็กใบใหญ่นะคะ เอ่ย ก็จะกลืนยากนิดนึงเพราะเขาจะมีเมล็ดแล้วก็มียางด้วยแต่ว่าเขาก็จะทำให้คอเอ่อทำให้คอเราโล่งนะคะ ลองไปกินดู <coughs> กินแล้วจะเสียงดีจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองร้องเพลงดูนะคะ ฉันรู้ควรรักเธออย่างไร เพราะรู้ความจริงเป็นเช่นไร ฉันรัก รักเธอเพราะใจอยากให้ใช่รัก เพียงเพื่อครอบครอง ได้ไหมคะ ไม่เคยร้องขอรักตอบ ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด เพียงเธอ รับรู้มีฉันคอยห่วงใย สิ่งนั้น มันมากมายเกินพอ ขอเพียงได้คิดถึง แค่นี้ก็สุขใจ แม้เธอ อยู่ไกลแสนไกล แม้ใคร อยู่ไกลเธอ เป็นยังไงคะ ได้ไหม ต้องกินอีกลูกค่ะ โอ้ยหนามตำ มาค่ะ ชิมอีกลูกนะคะ กินแล้วจะได้เสียงเพราะๆ อืม ฝาดฝาดคอค่ะเพื่อน น่าจะฝาดเพราะยางและเมล็ด แต่ถ้าเราแกะด้านในเขาออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำ ก็จะเปรี้ยวมีรสชาติเปรี้ยวอย่างเดียวนะคะ นำไปแช่อิ่มได้เนาะ ลอยแก้วได้ ถ่ายไม่ถึงค่ะ สูง ยังมีไม่กี่ลูกค่ะเพื่อน เป็นไงคะ สวยไหม ไปปลูกแล้วก็ไปเก็บกินดูนะคะ เนาะ เขาบอกว่ากินแล้วเสียงจะใส เสียงจะเพราะ นะคะ แม่น้อยลองแล้วค่ะ ไม่รู้เป็นยังไงคะเพื่อน คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ